สวัสดีค่ะ ชื่อน้องเอ้ยเดี๋ยวคิดชื่อเล่นก่อน
ตรงผม
ตรงนึงมันต้องดึงออก
มันต้องเนี่ย
ก็ต้องบอกเลยว่าขั้นตอนของครีเอทีฟไม่ได้ยาก เอ้ยไม่ได้ง่ายนะคะ อุ้ยกูพูดผิดอ่ะ เอาใหม่ ไม่ได้ยาก
กลัวว่างานที่เพื่อนๆตั้งใจทำมามันจะมาพังที่เรา มันจะไม่ผ่านเพราะเรา
สวัสดีค่ะ ชื่อแนนนะคะ เป็น CEO ตัวน้อยค่ะ
เกมเกมนะคะเป็นฝ่ายประสานงานค่ะ เฮ้ยเอาใหม่ไม่ไม่
โอ้ย อีห่า นอกจากเอาไมค์กูไปแล้ว footage ยังหายอีก
สวัสดีค่ะ ลักกี้นะคะ ตำแหน่งครีเอทีฟค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออุ้มนะคะ เป็นครีเอทีฟค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อฟางนะคะ เป็นครีเอทีฟเหมือนกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อปายนะคะ ทำตำแหน่ง photographer ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อหญิงนะคะ ทำตำแหน่ง videographer ค่ะ
ค่ะ ชื่อเตยนะคะ ตำแหน่ง Editor ค่ะ ค่ะ ชื่อตองค่ะ ทำตำแหน่ง Editor แล้วก็ควบกราฟิกด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อโบนะคะ ทำหน้าที่เป็นกราฟิกค่ะ
จากนะคะที่เราได้รับหัวข้อโจทย์มาแล้วนะคะ แล้วก็ได้ทำการเลือกย่านเลยค่ะ เลือกย่านนะคะ เป็นย่านบางกอกใหญ่ค่ะ แล้วเราก็ได้ทำการ research ข้อมูลจากการเริ่มต้นนะคะ ก็จากทางอินเทอร์เน็ต แล้วเราก็จาก Chat GPT เท่านั้นค่ะ Chat GPT
ค่ะก็หลังจากที่ได้ข้อมูลแล้วว่าเราจะทำอะไรก็เริ่ม brainstorm กัน ซึ่งจังหวะนี้ก็เราก็ brainstorm กันว่าเราจะทำยังไง แล้วก็จะให้งานไปในทิศทางไหน ซึ่งมีแต่คิดคิดแล้วก็คิดนะคะ คิดจนหัวเกือบแตกเลย
ก็ต้องบอกว่าขั้นตอนของการคิดนะคะ ก็ไม่ได้ง่ายเลย เพราะว่าจริง ๆ แล้วย่านบางกอกใหญ่ของเราเนี่ยมีแต่วัดนะคะ ซึ่งเราจะคิดยังไงให้มันออกมาดูน่าสนใจแล้วก็ไม่น่าเบื่อ เพราะว่าคนก็แบบ stereotype วัดว่ามันน่าเบื่ออยู่แล้วเนาะแล้วก็ตอนแรกเรานำเสนอกันเป็นสายโมเนาะ Gen Y เลยซึ่งยากมากเพราะว่าเราเป็น Gen Z ที่จะไปนำเสนอให้คน Gen Y ดู อาจารย์ก็เลยบอกว่าอยากให้เราอะนำเสนอในมุมมองของเรา เราก็เลยรู้สึกว่าเปลี่ยนดีกว่า เปลี่ยนมาเป็นแบบ Gen Z แล้วเราก็จะได้แบบเล่นได้เต็มที่ค่ะ
ค่ะ ถ้าคิดว่าเมื่อกี้มันโหดอะนะคะ ต้องมาเจอนี่ค่ะ production ปัญหา ค่ะ เออ <laughs> ปัญหาล้านแปดกระโจนใส่เวอร์เวอร์
ใช่ค่ะ นี่อาจจะเป็นครั้งแรกในชีวิตพวกเราสองคนเลยก็ได้ ที่ต้องมาพูดคุยกับคนเยอะขนาดนี้
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการประสานงานกับคนในพื้นที่กับอาจารย์ หรือว่าจะเป็นกับคนนอกพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นพระแม่ชี หมาแมว อะไรก็
เด็กป้านาอาในชุมชน แต่พวกเราก็ผ่านมาได้เพราะว่าทำทุกอย่างให้มัน flow มากที่สุด
ผมก็มาวัดอรุณ
มาคนเดียวเหรอ
ใช่ครับมาคนเดียวครับ
โอเค
มันจะมีอุปสรรคตลอดเลยค่ะนั่นก็คือ ฝน เพราะว่าช่วง เวลาระยะเวลาที่เราได้ไปถ่ายกันเป็นช่วงของฤดูฝนพอดีค่ะ ก็เลยทำให้แบบเกิดอุปสรรคเรื่องฝนไปครั้งแรกนะคะ เราไป ถ่ายกิจกรรมอาบน้ำมนต์พอเริ่มกิจกรรมไปได้สักพักหนึ่งฝนก็เริ่มตกห่าใหญ่มา แล้วไม่คิดว่าจะห่าใหญ่ขนาดนี้มาเพราะ <laughs> เอ้ย
เพราะมันตกหนักมากจริงๆไง
ใช่
อย่าตกใจเมื่อกี้เกือบแล้ว
เรามีปัญหาเรื่องมุมอะไรล่ะ
มุมกล้องไง มันไม่เคยสวยเลย ไม่เคยถูกใจเราด้วย เวลาตัดอะใช่ไหม คนตัด
Yes, definitely.
ต้องแก้แล้วแก้อีก แก้อยู่นั่น แก้อีก แก้เรื่อยๆเลย
หลังจากถ่ายเสร็จนะคะ เราก็สู่กระบวนการ post production ค่ะ ก็คือการตัดต่อ ซึ่งบอกเลยว่าชีวิตนี้ไม่เคยทำงานหนักเท่าอันนี้มาก่อน
ใช่
คือชีวิตตอนนั้นนะก็คือมีแต่ ตื่นนอนกินข้าวทำงานวนลูป สามเวลาอยู่แค่นั้นทั้งวัน footage ที่เราถ่ายมามันมีเยอะมาก แล้วบางทีเราก็จะเจอกับปัญหาที่ว่าบางช็อตมันถ่ายไม่สวย
ใช่ไหม คนตัด
คือนี่พูดตรงว่ากลุ่มเราอะค่อนข้างยอมรับตรงนี้ว่าเราถ่ายกันไม่ค่อยสวย หน้าที่เราที่เราต้องมาแก้
ใช่
มันก็เลยแบบเป็นหน้าที่ที่หนักอยู่
ก็คือบอกตรงๆเลยว่าแทบจะไม่ได้นอนเลย ก็คือเวลาทำงานอะใช้ความคิดใช่ไหมมันก็ต้องใช้เวลาเยอะมากในการทำงานแต่ละกระบวนการอะซึ่งไม่ว่าเราจะนั่งจะกินจะนอนหรือว่าจะทำอะไรอะคือในหัวแม่งมีแต่งานเต็มไปหมด บางวันก็ไม่ได้กินข้าว หรือบางวันก็แบบแทบจะไม่ได้นอนนอนแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงเงี้ยเพื่ออยากจะทำงานให้มันออกมาได้ดีที่สุดอะ มันกังวลมากจริงๆ คือเรากลัว ว่างานที่เพื่อนๆตั้งใจทำมามัน จะมาพังที่เรา มันจะไม่ผ่านเพราะเราตรง process ตรงเนี้ย ที่มันผ่านมาได้มันก็เพราะกำลังใจจากคนรอบข้างกำลังใจจากเพื่อนๆ มันทำให้เราแบบมีความมั่นใจขึ้นมาอีกว่า เรามาทำงานตรงนี้ได้จริง ๆ สุดท้ายนี้คือตั้งใจทำงานมากจริงๆ นั่งหลังขดหลังแข็ง อยากจะขออาจารย์แบบขอเบิกค่านวดหลังสักนิดนึงได้ไหมคะ ขอทางน้ำตาแล้วตอนนี้